สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะคะทุกคน วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะค่ะพี่น้องคะ วันพุธนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางค่ะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้นะคะ เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดแยกรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะทุกท่าน ส่วน เอฟ ซี ท่านไหนถ้าไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้นะคะ ก็ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะพี่น้องขาเลขเด่นประจำวัน มีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ว่าท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ก่อนอื่นเราไปชมวันที่ ยี่สิบสี่ ก่อนว่าเข้าหรือหลุดเนาะค่ะทุกคน วันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ทุกคนจะให้เด่นรอบเช้าหนึ่งและศูนย์เด่นรอบบ่ายห้าและแปด ห้าและสี่พี่น้องเจ๊ว่าพิษ รอบเช้ามาห้าสามห้าเก้าเก้านะคะทุกคนมาเข้าคู่สามห้าห้าสามรอบบ่ายนะคะทุกคนหลุดนะคะรอบเช้าเนาะค่ะ เลขเด่นประจำวันสามมานะคะ รอบเช้า รอบบ่ายจะให้ห้าและสี่ มาหกแปดห้าสี่เก้าค่ะทุกคนเข้าคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันแต่มาตัวกลับนะคะ ทุกคนห้าแปดแปดห้าแล้วสี่เก้าเก้าสี่แต่บ่ได้จับให้เนาะพี่น้องจับได้ห้าเก้าเนาะจ้ะรอบบ่ายเด่นมาสองเด้งก็คือห้ากับสี่นะคะ ทุกคนสำหรับใครที่ชอบเลขเบิ้ลนะคะ ไปต่อลุ้นต่อนะคะ ทุกคนวันที่ยี่สิบห้าสำหรับวันที่ยี่สิบห้านะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าจะได้อยู่ที่ศูนย์และเก้า เรามาดูความน่าจะเป็นศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์สาม ศูนย์เก้า ศูนย์เจ็ด เก้าค่ะ เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าสาม เก้าสี่ เก้าเก้า เก้าแปด เด่นรอบบ่ายอยู่ที่หนึ่งและศูนย์ค่ะทุกคน พี่น้องเจลืมจับด้วยค่ะทุกคนคู่ตัวเด่นศูนย์ศูนย์เจลืมนะคะทุกคนการรอบเช้าขอโทษขออภัยนะคะหนึ่งค่ะ หนึ่งเก้า หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งห้า หนึ่งศูนย์ ศูนย์ค่ะทุกคนศูนย์ศูนย์ ศูนย์เก้า ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์ห้า ศูนย์แปดนะคะทุกคนประมาณนี้ค่ะ มาดูคู่ตัวเด่นนะคะศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์วันนี้เลขศูนย์เบิ้ลเบิ้ลค่ะทุกคนถ้า เอฟ ซี ชอบเบิ้ลศูนย์ศูนย์ก็ตามได้นะคะศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์คู่ตัวเด่นศูนย์หนึ่งศูนย์เก้า เก้าหนึ่ง ศูนย์เก้า เก้าหนึ่งเก้าศูนย์พี่น้องค่ะจะจับคู่หลุดว่าพี่น้องศูนย์ศูนย์นะคะทุกคนไม่หลุดนะคะทุกคนหนึ่งกับศูนย์รอบบ่ายหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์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 เก้า เอฟ ซี ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะ สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วกลับนะคะทุกคน ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวัน จะจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้เหลือรอบละสี่คู่นะคะทุกคนวันนี้เลขวันพุธอยู่ที่สี่กับเก้านะคะวันพุธไม่มีเลขเบิ้ลประจำวัน ทุกคนเรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันค่ะเด่นรอบเช้าอยู่ที่ศูนย์และเก้าเด่นประจำวันอยู่ที่สี่และเก้าเป็นศูนย์สี่สี่ศูนย์ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ ติดคู่ตัวเด่นเก้าศูนย์ศูนย์เก้า เก้าค่ะเก้าสี่เก้าเก้าติดเลขเด่นประจำวันนะคะเก้าสี่สี่เก้า หนึ่งกับศูนย์รอบบ่ายและสี่กับเก้าเป็นหนึ่งสี่หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งติดคู่ตัวเด่นหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งค่ะ ศูนย์ค่ะศูนย์สี่สี่ศูนย์ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ติดคู่ตัวเด่นศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะคะ เอฟ ซี ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะมีคู่ไหนที่ชอบไหมคะถ้า เอฟ ซี ชอบ เอฟ ซี สามารถตามได้เลยถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เหมือนเดิมเนาะพี่น้อง สำหรับคู่ที่ใจจับให้นี้เป็นการจับคู่ระหว่างเด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่าย สถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันนะคะทุกคนมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน ถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบก็สามารถจับคู่ใหม่ได้เลยตามความชอบนะคะ ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอินะคะวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้นะคะสำหรับวันนี้ ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกๆคนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ